สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ thetabbiesworld Channel ค่ะ วิดีโอนี้เป็น Tabby's Talk นะคะ ก็จะมารีวิวชีวิตปี สองพันยี่สิบสี่ ของทับทิมค่ะว่าปี สองพันยี่สิบสี่ กับการอยู่ต่างประเทศเป็นปีที่สองแล้ว ไปทำอะไรมาบ้างมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตบ้างนะคะ อยากจะบอกว่าปีนี้ย้ายประเทศสำเร็จแล้วนะคะทุกคนมาพูดเรื่องการงานอะไรแบบนี้กันก่อน เพราะว่าทับทิมคิดว่าหลายๆ คนน่าจะอยากรู้อะไรพวกนี้มากกว่าชีวิตประจำวันของทับทิมใช่ไหม สำหรับการงานในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ทำงานออนไลน์ค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นกันในช่อง YouTube ของทับทิมเนาะ จะมีขายของออนไลน์นะคะ ก็จะมีการลองทำอะไรใหม่ๆด้วย อย่างเช่นการทำสมุดและหนังสือขายใน Amazon เค ดี พี เนาะ แล้วก็ทำใบงานขายใน Teachers Pay Teachers ด้วยนะคะ แต่ว่าทับทิมลงสินค้าไปไม่เยอะค่ะ รายได้ก็จะมาแบบกระปิบกระปอย เออ ไม่ได้สามารถสร้างเป็นรายได้หลักได้ตอนนี้ ต้องโฟกัสกับมันเยอะๆอ่ะ คือทับทิมรู้แหละว่าถ้าลงแค่สิบกว่าชิ้นน่ะ เออ มันไม่สามารถสร้างรายได้ได้เยอะขนาดนั้น เพราะว่าคนที่เขาขายดีๆ เขาลงกันเป็นร้อยชิ้นนึกออกไหม เพราะฉะนั้นทับทิมก็เลยเดี๋ยวต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่าปีนี้เราจะโฟกัสด้านนี้ได้ไหมนะคะ แต่ว่าหลักๆก็จะมีขายของออนไลน์ที่สอนทำใน YouTube นะคะ แล้วก็จะมีโฟกัสการทำ YouTube มากขึ้นค่ะ ทับทิมทำ YouTube ช่องนี้เนาะ thetabbiesworld นะคะ ปีนี้ช่องเติบโตเยอะกว่าปีที่แล้วมาก ปีที่แล้วอะคนติดตามประมาณเพิ่มขึ้นประมาณ สี่พัน กว่าคน ปีนี้คนติดตามช่องนี้เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย คนค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ใครที่ติดตามกันมานานแล้วขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ยังติดตามกันอยู่ ใครที่เพิ่งติดตามกันก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หวังว่าจะติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามกันก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ปีนี้ช่อง thetabbiesworld นะคะ ก็เติบโตกันมาเอ่อ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย คนใช่ไหม ทำวิดีโอลงไปประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด วิดีโอนะคะ และทับทิมยังมีอีกช่องนึงค่ะ ที่เป็นช่องแบบไลฟ์สไตล์เนาะ อันนั้นช่องมั่วมากเลย ทับทิมแบบไม่ได้โปรโมทอะไรเลยด้วย ก็คืออยากจะทำ vlog บันทึกชีวิตประจำวันว่าไปทำอะไรมาบ้างก็เอาไปยัดไปช่องนั้นนะคะ มีแบบว่า cast เกมด้วย แล้วก็มีลงนิยายเสียงด้วยนะคะ ช่องนั้น เออปีก่อนหน้านี้ช่องนั้นมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ดร้อย คน ปีนี้นะคะทับทิมอัปโหลดวิดีโอไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วิดีโอในช่องนั้น <laughs> แล้วก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น หนึ่งพันสามร้อย คนค่ะ รวมๆทำสองช่องนะคะ ก็ทำวิดีโอไปแบบว่ามากกว่า สองร้อย วิดีโอ ถือว่าแบบ อืม ก็ขยันเหมือนกันนะเรา ก็เลยมีรายได้จากการทำ YouTube ด้วยนะคะ ก็ถือว่าการเงินปีนี้หมุนไปได้เรื่อยๆค่ะ ก็อย่างที่เคยพูดไว้ในปีที่แล้วเนาะว่ามันเป็นอะไรที่แบบอยู่ต่างประเทศมันใช้เงินเยอะมากนะคะ ออกบ้านทีนึงก็คือเสียตังค์แล้วอะ แล้วปีนี้นะอยากจะบอกว่าทับทิมอะ จ่ายเงินไปกับอะไรก็ไม่รู้ มันเป็นความตัดสินใจผิดพลาดของทับทิมหลายอย่างมาก ที่จ่ายเงินไปกับอะไรก็ไม่รู้เยอะมากแต่ก็ยังพอสามารถหมุนเงินได้เรื่อยๆนะคะ นั่นแหละมันก็เป็นหนึ่งเรื่องที่ทำให้ ปี สองพันยี่สิบสี่อ่ะเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างเครียดนิดหนึ่งเออนอกจากนี้นะคะ อย่างที่พูดไว้ก็คือทับทิมย้ายประเทศสำเร็จแล้วนะคะทุกคนใช้เวลา สอง ปี สอง เดือนในการอยู่ประเทศโปรตุเกสนะคะ และได้บัตร Resident Card มาแล้วนะคะทุกคน ขอไล่ไทม์ไลน์นิดนึงละกันก็คือว่าทับทิมมาที่เนี่ยใช้เวลา สอง เดือนในการทำเอกสารโน่นนี่นั่นและ submit เอกสารทั้งหมดในเดือนที่ สาม นะคะ ซึ่งถ้าไปเทียบกับคนอื่นทับทิมก็ถือว่าใช้เวลา สอง เดือนในการเตรียมเอกสารนะถือว่าเร็วมากๆเลยนะ จากนั้น submit เอกสารปุ๊บก็คือรอเรียกสัมภาษณ์ใช่ไหม ใช้เวลาทั้งหมด หนึ่ง ปีกับอีก แปดเก้า เดือนอะแปด เดือนอะไรอย่างเงี้ยในการถึงคิวเรียกสัมภาษณ์ดิฉันค่ะ ปี สองพันยี่สิบสาม ทำอะไรไม่ได้เลยก็คือรออย่างเดียวไม่มีวี่แววว่าเธอจะเรียกสัมภาษณ์ฉันเมื่อไหร่ และในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็จะมีการเปลี่ยนระบบเอ่อภายในองค์กรของเขาอะนะเขาเปลี่ยนระบบอ่ะเราก็โอเคทำใจแล้วล่ะอาจจะนานอีกนิดนึงแหละเพราะว่าเขาเปลี่ยนระบบเปลี่ยนคนทำงานกันอะไรแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็มีโอกาสได้ไปคุยกับเอเจนซี่เอเจนซี่บอกว่าเดี๋ยวฉันให้ทนายช่วยเธอเอาไหมเธอจะได้บัตรภายใน สองถึงสาม สัปดาห์ จ่ายเงินก้อนนี้มาหลักหมื่นเออฉันก็โอเคจ่ายเงินไปหลักหมื่นจ่ายเงินปุ๊บประมาณอาทิตย์หนึ่งผ่านไป องค์กรนี้เขาเปลี่ยนระบบอีกแล้วค่ะเธอเพราะฉะนั้นทนายที่เคยทำงานได้อะเขาก็ไม่สามารถมาเร่งเคสให้เราได้เนื่องจากว่ามันเปลี่ยนระบบใหม่หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเงินที่ดิฉันจ่ายไปอะก็คือไม่ได้การันตีอยู่แล้วว่าจะได้ภายในสามอาทิตย์เออนึกออกไหมมันเหมือนกับการแบบจ่ายฟรีไปอย่างนั้นเลยอะอืมเขาก็แค่ช่วยเรื่องเอกสารให้เรานิดหน่อยกับการตามเคสให้เรานิดหน่อยว่าแบบถึงไหนแล้วได้หรือยังเธอตามเคสให้ฉันหน่อยโทรอัปเดตให้ฉันหน่อยแค่นั้นเองนะคะไม่ได้ทำให้เคสเราเร็วขึ้นเลยค่ะเพราะฉะนั้นก็หลังจากที่ไปสัมภาษณ์ใช่ไหมไปยื่นเอกสารและสัมภาษณ์ final อะ รอประมาณสี่เดือนนะคะและทับทิมก็ได้บัตรมาแล้วนะคะตอนนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆนะในที่สุดเราก็ได้บัตรมานะคะแต่ดีใจได้แค่แป๊บเดียวแหละ เพราะว่าตอนนี้ก็แบบกำลังเครียดเรื่องการจัดตารางชีวิตตัวเองอยู่นะเพราะว่าทับทิมก็มี plan ที่จะกลับไทยใช่ไหมไม่ได้กลับไทยมาสองปีกว่าๆแล้วเนี่ยฉันจะได้กลับไทยสักทีนะคะเดี๋ยวเดือนหน้าน่าจะได้กลับไทยแล้วนะ แล้วก็จะมี plan แบบว่าย้ายประเทศโน่นนี่นั่นอีก อ่ะพักไว้ก่อนก็สรุปว่าย้ายประเทศสำเร็จแล้วนะคะต่อไปขอพูดเรื่องรายละเอียดยิบย่อยในการใช้ชีวิตปีนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วกันเนาะอ่ะตั้งแต่ต้นปีนะก็จะมีเพื่อนสนิทบินมาหาเนาะทับทิมก็มีโอกาสได้พาเพื่อนสนิทเนี่ยเที่ยวเที่ยวลิสบอนปอร์โตอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นทริปที่ happy มากๆนะคะหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการย้ายบ้านทับทิมย้ายบ้านสองรอบในปี สองพันยี่สิบสี่โท โอ้บ้านรอบแรกอยู่แค่ประมาณสองเดือนสองเดือนครึ่งนะคะฉันไปเป็นพยานในการนอกใจของของคนที่ให้ทับทิมเช่าบ้าน เออ นั่นแหละ แล้วทับทิมก็ย้ายบ้านอีกหนึ่งรอบนะคะ ก็จะเป็นบ้านที่อยู่ปัจจุบันนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนอกจากว่าคนที่ให้เช่าบ้านนะคะ เจ้าของบ้านเสียงดังมาก กับบ้านหนาวมาก เธอบ้านหลังนี้มันหนาวมากแบบว่าหน้าร้อนที่ผ่านมา ทั้งเดือนนะ ทับทิมเหงื่อออกแค่สามวัน คือนั่งอยู่เฉยๆคือเหงื่อออกแค่สามวัน นอกนั้นคือหนาว เธอหน้าร้อนน่ะ มันควรจะร้อนมากๆ นึกออกปะ แต่บ้านมันหนาวมาก <laughs> อย่าให้พูดถึงหน้าหนาว อ่ะก็ผ่านไปกับมหากาพย์ย้ายบ้านนะคะ ต่อไปปี สองพันยี่สิบสี่ ก็จะเป็นปีที่ได้ลองทำอะไรใหม่ๆเยอะขึ้นนิดนึงเนาะ ก็อย่างเช่นว่าทับทิมได้มีโอกาสได้มานั่งทำแบบโครเชต์ถักโครเชต์เป็นจริงเป็นจังอะไรอย่างนี้ แล้วก็ไปขายที่ตลาดนัดที่โปรตุเกส เออ แต่ก็ขายไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะ มีขายออนไลน์ด้วยก็ขายได้นิดๆหน่อยๆ เออแล้วก็มีโอกาสได้ไปดูหนังที่ลิสบอนแล้วนะ อยู่กันมาสองปี เพิ่งมีโอกาสได้ไปดูหนังนะคะ เป็นหนังผีอินโดนีเซีย เพื่อนชาวอินโดนีเซียชวนไปดูฟรี ก็เลยได้ได้ไปสัมผัสบรรยากาศโรงหนังก็ก็โอเค <laughs> โรงหนังที่ไปก็จะเป็นโรงหนังแบบวินเทจนิดนึง ไม่ได้อลังการแบบบ้านเรานะ เออ แต่ก็โอเคประทับใจนะคะและนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีโอกาสได้ไปตรวจฟันประจำปี แล้วก็ไปขูดหินปูนนะคะ ที่โปรตุเกส ซึ่งราคาแพงกว่าไทยทั้งหมดทั้งมวลแพงกว่าไทยเกือบสามเท่า <laughs> แล้วมันแบบว่าหลากหลายขั้นตอนมากๆ แต่ว่าทับทิมก็ถือว่าโอเค เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ไทยเนาะ เราก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้ไปตรวจฟันนะ ทับทิมก็ไม่ได้ตรวจฟันมาสองปีแล้วไง อันนี้ก็รู้จักกับหมอฟันน้องที่เรียนหมอฟันก็เลยให้ไปใช้บริการเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็จ่ายไปเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ พูดถึงเรื่องพวกนี้แล้วนะ ก็อยากจะบอกว่าปีนี้ก็มีสิ่งที่ผิดพลาดเกิดขึ้นในในชีวิตเยอะเหมือนกันนะคะ เป็นเรื่องผิดพลาดที่ไม่ได้เรื่องใหญ่โตอะไร แต่เป็นเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกเสียใจอะ รู้สึกว่าการตัดสินใจ อะไรบางอย่างหลายๆเรื่องของเราอะ มันเป็นการตัดสินใจที่คิดน้อยไปหน่อย เออ แล้วก็ ส่งผลกระทบต่อจิตใจเรามากกว่า คือไม่ได้ส่งผลกระทบกับชีวิตประจำวันอะไร แต่รู้สึกว่ามันเสียใจอะ ก็เลยกลายเป็นว่าทับทิมต้องมาฝึกแบบอ่ะนั่งสมาธิดูใจตัวเอง ดูสภาพอารมณ์ตัวเอง ฝึกให้อภัยตัวเองแบบสุดๆไปเลย ตลอดทั้งปีเนี่ย รู้สึกแบบฉันให้อภัยตัวเองมาบ่อยมากหลายรอบมาก แต่มันก็ทำให้เราตระหนักอะไรได้ในหลายๆอย่างเนาะ เออ คนเรามันต้องมีเรื่องผิดพลาดกันบ้าง ชีวิตเราถึงจะก้าวหน้าและเติบโตขึ้นใช่ไหม มันต้องมีแบบบทเรียนให้เราแบบได้เรียนรู้อะไรอย่างเงี้ย สิ่งสำคัญเลยคือเราเรียนรู้แล้วก็ไม่ทำผิดอีก ไม่ทำพลาดอีก ถูกไหมคะ แต่ณตอนนี้คือทุกอย่างค่อนข้างโอเคแล้วนะ เพราะว่าพอเราทำใจได้เราก็มองหาวิธีการแก้ปัญหาอะไรอย่างนี้ เราก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันค่อนข้างจะเคลียร์แล้วนะคะ ส่วนเรื่องความรักในปีนี้นะคะ ก็อยากจะบอกว่าพิมคบกับแฟนมาหนึ่งปีเก้าเดือนแล้วนะคะ มาเจอแฟนที่นี่เนาะ แฟนก็ยังคงน่ารักเหมือนเดิมค่ะ ปีนี้เป็นปีที่ฉันพึ่งพาผู้ชายเยอะมาก เพราะว่ามีปัญหาทางใจเยอะมากอย่างที่พูด เออก็คือเราก็เล่าให้ผู้ชายฟังแล้วเขาก็แบบให้กำลังใจเราอยู่ข้างๆเรา เออ เราก็รู้สึกว่านอกจากพ่อกับแม่แล้วที่เราเล่าเรื่องพวกนี้ให้ฟัง ก็มีแฟนนี่แหละที่ยังสามารถ support ได้ไม่ว่าเราจะถูกหรือเราจะผิดอะไรยังไงเนาะแฟนก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ให้กำลังใจเราดีมากๆ ปีนี้ก็อยากจะให้เครดิตเขาเนื่องจากว่าเราเจอเขาบ่อยกว่าเจอพ่อเจอแม่นึกออกปะเพราะว่าอยู่ต่างประเทศใช่ไหม และเนื่องจากว่าแฟนทัพทีมเป็นคนฝรั่งเศสที่ทำงานอยู่ที่สเปนนะคะทัพทีมก็เลยมีโอกาสได้ไปไปมาๆที่สเปนบ่อยขึ้น ก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวที่สเปนด้วยนะคะ และล่าสุดนะคะก็ไปเจอพ่อแม่แฟนมาแล้วนะคะ ก็คือไปเที่ยวที่ฝรั่งเศสมาแล้วนั่นเองเออไปเปิดตัวที่บ้านเขาไปเจอทุกคนในครอบครัวนะคะ เนื่องจากว่าเป็นคริสต์มาสเนาะก็เป็นการรวมญาติของเขานะคะ แล้วก็ไปเขาดาวขึ้นปีใหม่ที่ฝรั่งเศสมาด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ ที่เกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ แต่จริงๆแล้วอะตอนไปฝรั่งเศสคือคือฮอร์โมนเปลี่ยนเหมือนกันนะทับทิมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องของฮอร์โมนที่ทับทิมใกล้จะเป็นเมนแล้วหรือว่าเป็นความ introvert ของตัวเอง หรือว่าความที่ฝรั่งเศสตอนตอน winter ตอนฤดูหนาวอ่ะมันไม่มีแดดเลยเธอเออมีแดดอยู่สองสามวันได้มั้งแป๊บแป๊บอะไรอย่างเงี้ย นอกนั้นก็คือฟ้ามืดมากฝนตกอะไรอย่างนี้ มันทำให้แบบเหมือนเคมีในร่างกายเราเปลี่ยนอะเออเพราะฉะนั้นช่วงที่พิมอยู่ฝรั่งเศสอะ เออช่วงแรกๆอะยังโอเคอยู่ พออยู่สักประมาณสิบวันนะพิมรู้สึกได้เลยว่าเครียดร้องไห้เอออยู่ๆอยู่เฉยๆก็ร้องไห้เลยนะไม่ได้รู้สึกว่ามีปัญหาอะไรนะ คือยังพูดกับตัวเองอยู่เลยว่าทำไมฉันต้องร้องไห้ด้วยแต่น้ำตามันไหลออกมาแล้ว มันควบคุมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่พอวันไหนมีแดดปุ๊บดิฉันออกไปนั่งตากแดดเลยนะเรารู้สึกเลยว่าวันนั้นอะ happy มากรู้สึกแบบเออเคมีในร่างกายมันเปลี่ยนมากเลยนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับอัปเดตปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะชีวิตทับทิม จริงๆก็ถือว่าเป็นปีที่เหนื่อยนะร้องไห้บ่อยมาก แต่ว่าเป็นปีที่คุ้มค่ากับการรอคอยมากๆทับทิมได้บัตร Resident Card แล้วนะคะ ตอนนี้ทับทิมก็อยู่ในช่วงของการวางแผนชีวิตว่าจะเอายังไงต่อดี ซึ่งเดี๋ยวเดือนหน้าก็จะกลับไทยแล้วนะคะ จะกลับไปอยู่ไทยสักเอ่อ สามสี่ เดือนอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ค่อยวางแผนกันใหม่ว่าเราจะกลับมาที่โปรตุเกสหรือว่าจะย้ายไปประเทศอื่น <laughs> นี่ยังไม่จบนะชีวิตคือการเดินทางสุดๆ และปี สองพันยี่สิบสี่ ของทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ ทุกคนสามารถแชร์กันได้นะ สุดท้ายนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามมาโดยตลอดค่ะ หวังว่าจะติดตามเป็นกำลังใจให้ริมต่อไปนะคะ ขอให้ปี สองพันยี่สิบห้า ของทุกคนเป็นปีที่ดีนะคะสำหรับวิดีโอนี้มีเท่านี้ค่ะ ใครยังไม่ได้ติดตามฝากติดตามด้วยนะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ